พวกกูเหมือนแชมป์ไม่เกี่ยงรางวัลข้ามศพสว่างอย่างมึงไอออนถ้าเอาในแก๊งที่เสี่ยงบัลลังก์แจ็คกี้บอกข้ามศพกูไปก่อนพวกมึงแม่งน่ารำคาญไว้เพชรเหมือนแบกกูเปเปเปและแก๊งนี้แม่งอยู่หน้าบัลลังก์นั่นก็คือ
เชี่ย
J A K สัตว์
แบล็กสูตรพวกมึงรู้ว่ากูโหดเดี๋ยวมึงโดนโรเบิร์ตควิกช็อตแล้วก็แบงบูม
เชี่ย เดือดจัด
อยากมีปัญหาเดี๋ยวมึงโดนปลาฉลามที่กูว่าเอาจะหลักเข้าไปแทง
เฮ้ย
อาสามสี่ดูขับ
สามเดือน
เชี่ย
ฟัสแตมโมยคา
แล้วค้าบ
เสียงเด็กว่ะ
มึงเลยไม่มีปัญญาที่จะแซง
พวกมึงก็รู้จะหลักเข้าไปแทงมึงโดนปลาฉลาม
แบงบูม
อยากมีปัญหา
ไอ้ที่เสียงเหมือนแบบอะไรออฟปัสเลยอะ ออฟพ่อออฟแม่งอะอะไรประมาณนี้ป่ะเหี้ยเสียงคนเหมือน
เดี๋ยวมึงโดนปลาฉลามที่กูว่าเอาจะหลักเข้าไปแทง
อาสามสี่ดูขับฟัสแตมโมยคามึงเลยไม่มีปัญญาที่จะแซง
พวกมึงก็รู้จะพวกกูจะนั่งคานะมันน่าจะพวกกูกลายเป็นสตาร์เซอร์เซิร์ฟเวอร์
มีน้อยแต่พวกกูร้อยเปอร์เซ็นต์ไหนใครที่ต้องการ
เสียงผู้หญิงเหรอ ผู้หญิงก็เฮี้ยนะเสียงผู้ชายสัตว์
จะแซง
พวกมึงก็รู้จะพวกกู
ผู้ชาย
จะแซง
พวกมึงก็รู้จะพวกกูจะนั่งคานะมันน่าจะพวกกูกลายเป็นสตาร์เซอร์เซิร์ฟเวอร์
เฟี้ยวจัด
มีน้อยแต่พวกกูร้อยเปอร์เซ็นต์ไหนใครที่ต้องการแต่พวกกูพร้อมเดินเกม
อย่าทำตรงห้าวกลัวเท้ากับประเคน
ขอกำลังใจหน่อยครับผมตกโควิดจากที่ทำงานมาสองวันแล้ว
ไม่เล่นเลนออนเดอะรถที่มือขวากูชนกระเด็น
โอ้ subscribe เอาจริงๆนะไอ้ซับเนี่ยแม่งพาพยายามให้ผมไม่ดูจออะไอ้เหี้ยกูนั่งอ่านซับเนี่ย ไม่ได้ดูพวกนี้เลยเนี่ย
อย่าทำตรงห้าวกลัวเท้ากับประเคน
ไม่เล่นเลนออนเดอะรถที่มือขวากูชนกระเด็น
แล้วไม่อยากเสลอเข้ามาผิดที่
มือขวากับมือซ้ายพวกกูปิดชีพ
พวกกูอยู่กันที่นี่กันเป็นครอบครัว Live Family ทุกซิตี้เจ้าของเซิร์ฟก็จริงที่กูมีเงินฮัสโซมันนี่กองรถเลยลง
เจ้าของเซิร์ฟก็จริงแต่กูมีเงินอะไรวะเนี่ย <laughs> อะไรวะแปลว่าอะไรวะภาษาอังกฤษแปลไม่ออก
ซิตี้เจ้าของเซิร์ฟก็จริงที่กูมีเงินฮัสโซมันนี่กองรถเลยลงพื้น for on table กลิ่นก็จะเล็บนครวันไล่ทับโฟงานข่าวงานดำบูต่อตำรวจตามไปทันสกิลคาอันเดอร์เบสชูเจจะทางไกลเราจะ
ดีครับ
เหี้ย
แลบลงไปเดทเหินติ๊กตอกลงทุกพังก็ดีเซ่สามสี่สูตรดำไม่ต้องชื่อ
เหินโคตรสูง เหี้ย
you have to know name สมองวิ เจ เค พวกมึงคนระวังสปาดอยู่เน็กยิงเงาไม่รู้เรื่องไม่โดนโนพาหลุดดักหลัดถ้าพวกคือปีศาจดำบิชาทุเทไม่สนใจคนในครอบครัวนู่นได้จำนำมาอยู่รอบตัวและใครได้ไหนและสูตรกูมึงไม่รอดชัวร์หลุดด้วยขาปากแตก
เหินสวยจัด
RebirthzTV please RebirthzTV please สิบหก
ทำมึงต้องกลัว
พวกมึงคือรถพอลุงทอม
เดือนแล้วครับ
stand by ไม่ว่ามึงแก๊งไหนก็แค่ใช้จันทร์อังคาร on the top where still fly yeah พวกกูอันตราย
พวกกูเหมือนแชมป์ไม่เกี่ยงรางวัลข้ามศพสว่างอย่างมึงไอออนถ้าเอาในแก๊งที่เสี่ยงบัลลังก์แจ็คกี้บอกข้ามศพกูไปก่อนพวกมึงแม่งน่ารำคาญไว้เพชรเหมือนแบกกูเปเปเปและแก๊งนี้แม่งอยู่หน้าบัลลังก์นั่นก็คือ
เจ็ดเดือนแล้วหรอเนี่ย
J A K สัตว์
แบล็กสูตรพวกมึงรู้ว่ากูโหดเดี๋ยวมึงโดนโรเบิร์ตควิกช็อตแล้วก็แบง
เหี้ย
อยากมีปัญหาเดี๋ยวมึงโดนปลาฉลามที่กูว่าเอาจะหลักเข้าไปแทง
โคตรมัน มาแล้วเสียงเสียงโคตรมันเสียงเนี้ย
อาสามสี่ดูขับฟัสแดโมยคามึงเลยไม่มีปัญญาที่จะแซง
พวกมึงก็รู้จะพวกกูจะนั่งคานะมันน่าจะพวกกูกลายเป็นสตาร์เซอร์เซิร์ฟเวอร์
มีน้อยแต่พวกกูร้อยเปอร์เซ็นต์ไหนใครที่ต้องการแต่พวกกูพร้อมเดินเกม
เหี้ยลิ้นโคตรเร็วอ่ะ รัวจัด
อย่าทำตรงห้าวกลัวเท้ากับประเคน
ไม่เล่นเลนออนเดอะรถที่มือขวากูชนกระเด็น
เก่งนะเนี่ยเด็กคนนี้เอาพรสวรรค์จัด
แล้วไม่อยากเสลอเข้ามาผิดที่
มือขวากับมือซ้ายพวกกูปิดชีพ
พวกกูอยู่กันที่นี่กันเป็นครอบครัว Live Family ทุกซิตี้
กูเดินกำหมัดต่อยพวกมึงหลับ ชิดนายลุงแม็กสั่งแจ็คกี้มากำกับต่อยพวกมึงดับลิดไป และแกงกูมีสนับคาเสร็จกูกลับ ดิ้งวายและใครขวางหน้าขวางตาไอ้สัตว์กูก็กำจัดทิ้งไปวายหนึ่งเจ็ดแปดเจ็ดแทงโจนมึงเลือดคายีนแถมด้วยการกระทืบเพื่อนมึงจนมาจกจมเลือดคาตีนกูไม่สนด้วยว่าใครจะรวบแต่กูยังเชื่อดปิดหางและในสนามมันก็มีแต่เลือดแต่มึงเหมือนเหยื่อติดหมามึงโดนกูบี้ติดหากูบัมสนับเข้าเบ้าสมองทำไมพวกมึงเหมือน ติกี้อิจฉากูใส่กี่ครั้งก็ไม่เข้าสมองสุดท้ายพวกมึงไปก็แค่อิจฉากี่ฝนกูก็เข้าสนองโรเบิร์ตต่อยมากันอีกสักกี่สามแต่ถ้ารวมพวกมึงยังไม่เท่าสมองไอ้เหี้ยไต่เขาก็อยู่กับแก๊งอะไม่เบสขี้หัวยังแชมป์ว่ะพักดีเพราะอยู่อย่างแฟร์มือขวาซื่อสัตย์และอยู่อย่างแกยัดแม่ระดับกูโหดอย่างแรงค่ามึงมันอยู่ในแรมกระจอกมันก็คือกระจอกมันไม่ต้องสะเออมาอยู่ในแพ้สุดดำโนหนึ่งแล้วมึงก็รู้ว่าต้องเป็นกูเพียงเท่านั้นสมชายเก็บของเป็นคลังแค่นี้เศษตังค์เลี้ยงเท่าฉันอย่างมึงก็ไปแค่เฝ้าพักโรเบิร์ตยิงสอยหรือเข้าลำถ้าเกิดกูบอกว่ามึงต้องตายคือมึงต้องตายไปเข้านั้นไอ้เหี้ย
แบล็กสูตรพวกมึงรู้ว่ากูโหดเดี๋ยวมึงโดนโรเบิร์ตควิกช็อตแล้วก็แบงบูม
อยากมีปัญหาเดี๋ยวมึงโดนปลาฉลามที่กูว่าเอาจะหลักเข้าไปแทง
ดีฮา
อาสามสี่ดูขับฟัสดาโมยคามึงเลยไม่มีปัญญาที่จะแซงกู
พุง พวกมึงก็รู้จะพวกกูจะนั่งคานะมันน่าจะพวกกูกลายเป็น star เซอร์เซิร์ฟเวอร์
มีน้อยแต่พวกกูร้อยเปอร์เซ็นต์ไหนใครที่ต้องการแต่พวกกูพร้อมเดินเกม
อย่าทำทรงห้าวกลัวเท้ากับประเคน
ไม่ละเลนออนเดอะรถที่มึงขวางกูชนกระเด็น
แล้วมึงอยากเสลอเข้ามาผิดที่
มือขวากับมือซ้ายพวกกูปิดชีพ
พวกกูอยู่กันที่นี่กันเป็นครอบครัวรีเวนแฟมิลี่
นี่เป็น family to the city
เก้าเดือนแล้วครับ RebirthzTV love RebirthzTV love
เชี่ย โคตรมันมันจริงมันจริงมันจริง
สวะคุย กระจอก
เฮียเด็ดเด็ดเด็ดของจริงของจริงของจริงมันจริง สุดยอดครับ